รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังให้กับ Garmin วิโวแอ๊คทีฟ สาม Music เสร็จเรียบร้อยนะครับ ของเดิมอันนี้นะครับ ชุดฝาหลังที่ขาใส่สลักสายนาฬิกาแตกหักไม่สามารถใส่สายนาฬิกาได้ ไม่มีกาวไหนที่จะติดอยู่นะครับ ก็พลาสติกก็คือพลาสติกนะครับ ก็เปลี่ยนชุดฝาหลังขาทั้งสี่ขาครบนะครับ ชาร์จไฟเข้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถอดสายชาร์จนะครับ นี่นะฮะ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติ จุดชาร์จได้เหมือนใหม่เลยนะครับ กระจกเซ็นเซอร์เหมือนใหม่ ตรงนี้ไม่มี บาร์โค้ด เราก็ปิดบาร์โค้ด เราก็ใช้กาวปิดช่องทางน้ำเข้าให้นะครับ ตรงนี้นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ปุ่ม Start นะครับ นี่นะฮะ มอเตอร์สั่นขึ้นตรงนี้นะครับ รอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ทัชสกรีนเลื่อนลงเลื่อนขึ้นนะครับ ทำงานได้ตามปกติ เดี๋ยวเราวางเซ็นเซอร์ heart rate ใหม่นะครับ นี่นะฮะ เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ นี่ฮะ แสงสีเขียวทำงานได้ตามปกติ เชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ ก็ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำ อาบน้ำ จุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อ กันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณมากครับ